ครับส่วนมากจะเป็นแบบนี้นะครับส่วนมากจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับ เกษตรศาสตร์1นะครับ ส่วนมากจะเป็นแบบนี้นะครับแตกกิ่งแตกต้นเดียว2ต้นนะครับแล้วก็แตกกลางนะครับแตกกลาง นะครับนี่ ประมาณนี้นะครับ ท่อนพันธุ์นะครับ ท่อนพันธุ์ประมาณ นี่นะครับประมาณ10เส้นนะครับประมาณ10เส้น นี่ครับ จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เป็นมันกินหัวนะครับแล้วก็ สามารถเก็บส่งลงแปลงได้นะครับ เงานี้ถือว่าพอใจเลยนะครับความดกนะครับความดกความใหญ่ ครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับผม อยู่กับผมนะครับ M-U-I channel นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมพาพี่น้องนะครับมาเข้าแปลงมันสำปะหลังคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับพามาเบิ่งมันสำปะหลัง 2 in 1นะครับเป็นมันสำปะหลัง พ่อแม่พันธุ์เดียวกันนะครับกับเกษตรศาสตร์80นะครับนั่นก็คือเกษตรศาสตร์1นะครับซึ่งเกษตรศาสตร์1เป็นมัน2 in 1ก็คือสามารถกินหัวได้นะครับ มีไซยาไนด์ต่ำนะครับเปอร์เซ็นต์ไซยาไนด์ต่ำนะครับแล้วก็ มีเปอร์เซ็นต์แป้งสูงนะครับก็คือ 6-8 เดือนนะครับสามารถเอาหัวมันนะครับมาประกอบอาหารนะครับ ได้นะครับเพราะว่ามีเปอร์เซ็นต์ไซยาไนด์ต่ำนะครับผมแล้วก็8 เดือนขึ้นไปนะครับสามารถเก็บหัวสดนะครับ ส่งโรงงานนะครับโรงแป้งได้นะครับก็คือ เฮ็ดอาหารก็ได้เฮ็ดของหวานก็ได้นะครับแล้วก็ขายส่งโรงแป้งก็ได้นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพามาเบิ่งนะครับว่ามันสำปะหลังพันธุ์เกษตรศาสตร์1นะครับลักษณะนะครับ ลักษณะต่างๆนะครับเป็นจังไดนะครับคล้ายๆกับเกษตรศาสตร์80บนะครับเพราะว่ามีพ่อแม่พันธุ์เดียวกันนะครับนั่นก็คือเกษตรศาสตร์75และก็ ระยอง11นะครับผมสำหรับพันธุ์เกษตรศาสตร์1นะครับแต่ว่าเกษตรศาสตร์1จะสามารถกินหัวได้นะครับผมแล้วก็มีเปอร์เซ็นต์ไซยาไนด์นะครับต่ำกว่านะครับ หลังจากที่ผมได้ปลูกนะครับ2 เดือนกับอีก23 วันนะครับ ความงามก็ ประมาณระดับสะโพกนะครับต้นที่สูงๆงามๆนะครับแต่ว่าถ้าเทียบกับพวงเพชรก็ เทียบบ่ค่อยได้นะครับเพราะว่าพวงเพชรใหญ่ไว้นะครับโซนนี้ก็ ท่วมหัวนะครับพวงเพชรนะครับ แต่ว่าเกษตรศาสตร์หนึ่งก็ถือว่างามนะครับถือว่าใช้ได้นะครับ แล้วก็อีกผมขยายจากท่อนพันธุ์แค่10 เส้นนะครับก็เลยเฮ็ดให้เพิ่นขึ้นซาในจักหน่อยนะครับ ส่วนลักษณะนะครับเดี๋ยวพาเบิ่งลักษณะ ลักษณะยอดนะครับ ลักษณะยอด นี่คือยอดเพิ่นนะครับ นี่ครับ จะคล้ายๆกับเกษตรศาสตร์80นะครับแต่ว่าก็ บ่เชิงว่าเป๊ะนะครับ แต่ว่าลำต้นจะตรงนะครับลำต้นตรง ก้านใบตรงนะครับสิบ่โค้งงอคือเกษตรศาสตร์80นะครับ แต่ว่าสีนะครับสีของลำต้นนะครับ สีของลำต้นจะเข้มกว่านะครับจะเข้มกว่านี่อาจจะบ่ชัดนะครับเพราะว่ามันยังอ่อนอยู่นะครับ สีลำต้นจะออกค่ำๆกว่าเกษตรศาสตร์80นะครับ ขอตาเองจะคล้ายๆกันเลยนะครับ เราจะมีต้นแล้วก็มีหัวนะครับที่ต่างกันนะครับ นี่คือเกษตรศาสตร์1นะครับ สามารถกินหัวได้นะครับ 6-8 เดือนนะครับ สามารถกินหัวได้เอาไปเฮ็ดของหวานได้นะครับ ผมมีบ่หลายนะครับประมาณ2งานนะครับขยายไว้นะครับเดี๋ยวไพ่เบิงสีหัวนะครับมีต้นหนึ่งที่ปวกกินนะครับผมก็เลยดึงเบิงนะครับ ดึงเบิงก็ รู้สึกเสียดายเลยนะครับเพราะว่า เพิ่นเป็นมันยังหน่อยอยู่นะครับแล้วก็หัวค่อนข้างที่จะหลายเลยนะครับหลาย แต่ว่าปวกกินนะครับปวกกินเพิ่นผมก็เลยดึงขึ้นเบิงนะครับ ต้นหนึ่งนะครับ อันนี้ขยายจากท่อนพันธุ์สั้นๆนะครับ2 เดือนกับอีก23 มื้อนะครับเกษตรศาสตร์1นะครับ นี่คือปวกนะครับปวกกินเลยนะครับเพิ่นกำลัง แตกพุ่มงามเลยนะครับน่าเสียดายนะครับ หัวก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ เกือบซ้ำ หัวแม่มือนะครับแต่ว่าความดก ถือว่าใส่ได้นะครับถือว่าใส่ได้อันนี้ผมเอา วงเดือนนะครับวงเดือนตัดนะครับ นี่ปวกกันยังไต่อยู่เลยนะครับนี่ปวกนะครับ นี่ครับ หัวก็จะออกสีเข้มๆแบบนี้นะครับสีเข้มๆแบบนี้ จะเอาคล้ายๆสีหัวของมันกินหัวทั่วไปนะครับอย่างประเภทพวกหาหน้าที่พวกพิรุ่นนะครับสีหัวเพิ่นนะครับ แต่ว่าเนื้อข้างในเพิ่นจะออกสีขาวนะครับสีขาว นี่ครับ จะออกขาว ขาวเนื้อเนียนนะครับแต่ว่าเป็นไอ้ยางขาวๆเนี่ยจะบ่ค่อยหลายนะครับเพราะว่าไซยาไนด์เพิ่นบ่ค่อยหลายนะครับ แล้วก็เนื้อเวลาเอาไป เฮ็ด เอาไปนึ่งหรือว่าเอาไปต้มนะครับ เนื้อเพิ่นจะเหนียวนะครับเปลือกหนานะครับ เปลือกหัวนะครับจะหนานะครับ แล้วก็ เนื้อเหนียวนะครับเนื้อเหนียวความดกของหัวก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็บ่ถือว่าดกจนเกินไปแล้วก็บ่ถือว่า ขี้ลายจนเกินไปนะครับสำหรับเกษตรศาสตร์1นะครับ เป็นมันพันธุ์ที่ออกมา ไล่เลี่ยกันกับเกษตรศาสตร์80นะครับหลังเกษตรศาสตร์80นะครับแต่ว่าหลังจากที่ออกเกษตรศาสตร์1มานะครับกินหัวแล้วก็เปอร์เซ็นต์แป้งสูงนะครับไซยาไนด์ต่ำนะครับก็มีออกมาอีกน่าจะสองสายพันธุ์นะครับของสายเกษตรนะครับก็จะมีเกษตรศาสตร์2แล้วก็เกษตรศาสตร์3นะครับซึ่ง2สายพันธุ์นี้ผมยังบ่ทันได้มีนะครับยังบ่ทันได้ขยายไว้นะครับว่าผมเพิ่งมีแค่เกษตรศาสตร์1นะครับแต่ว่าเพิ่นไปหลายแล้วนะครับ นี่นะครับ เกษตรศาสตร์1ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ สามารถกินหัวได้นะครับแล้วก็เปอร์เซ็นต์แป้งสูงนะครับสามารถเก็บทรงลงแปลงได้นะครับผมครับเดี๋ยวมาเบิ่งต้นที่สมบูรณ์นะครับผมจะให้เบิ่งนะครับว่า มันสำปะหลังที่ ตัดท่อนพันธุ์แค่10 เส้นนะครับ สามารถสร้างหัวหรือว่าขยายหากเป็นหัวนะครับสามารถขยายได้หลายปานใดนะครับ ว่ามีพี่น้อง FC หลายๆท่านเลยนะครับสอบถามผมเขามานะครับว่าตัดสั้นๆหัวที่เป็นจังไดหัวดีบ่นะครับผมก็เลยขุดให้เบิ่งนะครับว่าต้นที่สมบูรณ์นะครับของสายพันธุ์เกษตรศาสตร์1นะครับว่าประสิทธิภาพสายพันธุ์เพิ่นนะครับที่เป็นจังใดนะครับต้นนี้ถือว่า สมบูรณ์พอสมควรนะครับแต่ว่าผมได้ขุด ไว้แล้วนะครับขุดไว้แล้ว นี่ครับเป็นต้นที่แตกขึ้น สองกิ่งนะครับแต่ว่าเพิ่นแตกออกมากลางๆน้ำนะครับกลางๆน้ำนะครับนี่ครับส่วนมากจะเป็นแบบนี้นะครับส่วนมากจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับ เกษตรศาสตร์1นะครับ ส่วนมากจะเป็นแบบนี้นะครับแตกกิ่งแตกต้นเดียว2ต้นนะครับแล้วก็แตกกลางนะครับแตกกลาง นะครับนี่ ประมาณนี้นะครับ ส่วนหัวนะครับ หัวต้นนี้ถือว่า ดกนะครับดกถือว่าดกพอสมควรเลยนะครับ เดี๋ยวผม เอา ไฟแช็กนะครับเทียบให้ดู นี่ครับ ประมาณนี้นะครับหัวแล้วหัวค่อนข้างที่จะยาวพร้อมนะครับสำหรับเกษตรศาสตร์1นะครับแต่ว่าสีหัวเพิ่นจะ เข้มนะครับสีหัวเพิ่นจะเข้ม นะครับนี่ครับสังเกต ท่อนพันธุ์นะครับ ท่อนพันธุ์ประมาณ นี่นะครับประมาณ10 เส้นนะครับประมาณ10 เส้น นี่ครับ จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เป็นมันกินหัวนะครับแล้วก็ สามารถเก็บทรงลงแปลงได้นะครับ เงานี้ถือว่าพอใจเลยนะครับความดกนะครับความดกความใหญ่นะครับ ถือว่าผ่านเลยนะครับ2 เดือนกับอีก23 มื้อครับกับมันสายพันธุ์ เกษตรศาสตร์1นะครับไซยาไนด์ต่ำเปอร์เซ็นต์แป้งสูงนะครับผม นี่ครับต้นนี้คือสมบูรณ์นะครับ นี่ครับ ส่วนฝั่งนั้นจะเป็น พวงเพชรนะครับสีเข้มๆนะครับ ครับผมสุดท้ายนี้นะครับขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับสำหรับ ท่อนพันธุ์นะครับท่อนพันธุ์อาจจะเป็นต้นปีหน้านะครับต้นปีหน้านะครับ เดี๋ยวทาหรือว่าจังไดนะครับเดี๋ยวผมอัพคลิปลงอีกเรื่อยๆนะครับกะฝากกดติดตามนะครับไว้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อที่สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ หรือว่าอยากจะโทรมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับเบอร์โทรนะครับ 0870817619 นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ M-U-I channel นะครับขอลาพี่น้องไปก่อน สวัสดีครับ